ทางบริษัทไฮเกียร์จำกัด ได้มอบเครื่องดื่มแมงซัมจำนวนเชิญคุณวันชัยบัวถาผู้จัดการแผนกกิจกรรมการตลาดบริษัทไฮเกียร์จำกัด
สอง
โดนบังอะขยับมานิดนึง